ประวัติความเป็นมา พิพิธภัณฑ์ชาวบางกอก ได้จัดตั้งขึ้นตามวัตถุประสงค์และความตั้งใจของอาจารย์วราภรณ์สุรวดี ผู้เป็นเจ้าของ ซึ่งอยากจะจัดบ้านและทรัพย์สินที่ได้รับมรดกจากมารดา คือนางสะอางสุรวดี ให้เป็นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นหลัง และผู้ที่สนใจได้ศึกษา ภายในมีโต๊ะรับประทานอาหาร หกถึงแปด ที่นั่ง บนโต๊ะจัดแสดงพ่วงเครื่องปรุง และจานใส่ ของว่าง และมีตู้จัดแสดงชุดดินเนอร์เซตแบบฝรั่ง และภาชนะลายครามแบบจีน และเครื่องเคลือบเขียว ไก่การูปแบบต่างๆ จากทางตอนใต้ของประเทศอิรัก
ยังมีขวดและแก้วไวน์เจียระไนแบบยุโรป มีอายุระหว่าง พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ห้องรับแขก ห้องนี้นอกจากจะเป็นห้องที่จัดเตรียมไว้สำหรับรองรับแขกในโอกาสต่างๆแล้ว ยังใช้เป็นห้องเล่นเปียโนของคุณแม่อาจารย์วราภรณ์อีกด้วย
อาคารหลังที่หนึ่ง เป็นอาคารที่ครอบครัวสุรวดีเคยใช้อาศัยแต่เดิมในอดีต ซึ่งชั้นล่างประกอบไปด้วย ห้องนอนคุณยายเล็ก หรือห้องเก็บหนังสือนายแพทย์ฟรานซิส ห้องนี้เป็นห้องที่ใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆมาหลายยุคหลายสมัยด้วยกัน เริ่มแรกใช้เป็นห้องนอนสำหรับคุณยายเล็ก นามสมบุญเตวิท น้องสาวคนเล็กของคุณยาย ซึ่งมาอาศัยอยู่ด้วย และใช้ห้องเก็บและใช้เป็นห้องเก็บหนังสือของคุณหมอฟรานซิส เมื่อคุณยายเล็กเสียชีวิตในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง นาลี หรือนางสาวมาลีเมืองจีน ญาติผู้น้องของคุณแม่และนางเลดู สุรวดีสุดสัตย์ น้องคนสุดท้องของอาจารย์วราภรณ์ ซึ่งเดิมนอนอยู่โถงหน้าห้อง ได้ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องนี้แทน ปัจจุบันจึงได้เป็นที่จัดแสดงเก็บหนังสือของนายแพทย์ฟรานซิส คริสเตียน
ห้องบรรพบุรุษ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยใช้เป็นห้องนอนของพี่สาวคนโต และพี่สาวคนที่สองของอาจารย์วราภรณ์ ครั้นต่อมาเมื่อคุณแม่อาจารย์ได้เสียลงแล้ว จึงได้มีการปรับปรุงห้องนี้เป็นห้องสำหรับตั้งอัฐิของบรรพบุรุษ เพื่อกราบไหว้บูชา และใช้ประกอบพิธีเซ่นไหว้ตามเทศกาลต่างๆ
ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ หรือห้องนอนของอาจารย์วนิดา สุรวดี เป็นห้องที่มารดาของอาจารย์วราภรณ์ต่อเติมขึ้นมาใหม่ เพื่อเตรียมทำเป็นห้องนอนให้แก่พี่สาวคนที่สามของอาจารย์วราภรณ์ ห้องนอนคุณยาย เดิมใช้เป็นห้องนอนของคุณยาย นางอิน ตันบุญเต็ก ต่อมาเมื่อคุณยายป่วยหนัก ได้ย้ายลงมาพักรักษาตัวในห้องรับแขกชั้นล่าง ครั้นคุณยายเสียชีวิตลงแล้ว อาจารย์วราภรณ์จึงได้ย้ายเข้ามาอยู่ในห้องคุณยายแทน สิ่งที่อยู่ในห้องคุณยายก็มี ตู้เซฟ โต๊ะเครื่องแป้ง พระเครื่องและเครื่องรางของขลังในสมัยก่อน พระพุทธรูป และเตียงไม้โบราณแบบฝรั่งซึ่งมีเสามุ้ง